สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้มาตามต่อแนวทางของเสี่ยใหญ่เนาะค่ะ เป็นงวดประจำวันที่ 16 ล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 ของเสี่ยใหญ่ค่ะ เฮามาเบิ่งงวดวันที่ 1 เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นงวดวันที่ 1 ของเสี่ยใหญ่เพิ่นให้มา งวดประจำวันที่ 1 สิงหาค่ะ แนวทางตัวเลขชุดบนเพิ่นให้วิ่งมา 2 จับคู่มาให้มีสี่คู่ 20 24 25 29 เน้นวงกลมให้ 25 29 เข้า 25 ล่ะค่ะ เข้า 25 52 เนาะค่ะ เลขที่มันออก 852 ค่ะ 852 เลขสามตัวเพิ่น 452 ค่ะ 452 จับคู่มาเพิ่นกะจับมา 25 เนาะ เลขวิ่งเด่นเพิ่นมา 2 เข้า 52 25 ล่ะค่ะ เน้นตัวเน้น ส่วนเลขล่าง เลขล่างกะหลุดไปค่ะ อันนี้เป็นชุดของเสี่ยใหญ่ งวดประจำวันที่ 10 งวดประจำวันที่ 1 ล่ะค่ะ ที่ 1 ที่ผ่านมา เน้นให้สองคู่กะเข้าตรงๆ ล่ะค่ะ ชุดบน 2 มาบนกะเข้าบนค่ะ ตัวเลขของเพิ่นงวดประจำวันที่ 1 แนวทางของเพิ่นกะเข้ามาต่อเนื่องอยู่ค่ะ งวดที่แล้ว เดือนกรกฎาของเพิ่นกะเข้า 24 ค่ะ 24 อันนี้เป็นงวดที่แล้วล่ะค่ะ งวดกรกฎาเนาะ เพิ่นให้มา เข้า 24 ค่ะ เข้า 24 ตัวเน้น งวดที่แล้วเพิ่นให้มาแบบชุดรวม ชุดรวมไปได้ทั้งบนล่าง เข้า 24 42 ล่ะค่ะ นี่เลขมันมา 324 เข้าตัวตรงล่ะค่ะ อันนี้งวดที่แล้วของเพิ่น เลขสามตัวเพิ่น 224 มันออก 324 อันนี้คืองวดกรกฎา งวดกรกฎา อันนี้ก็สิเป็นงวดสิงหา เพิ่นก็จับมาให้อีกคือเก่า 24 25 เน้นไปที่ 25 เข้า 25 ของเพิ่นล่ะค่ะ ต่อเนื่องเนาะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหา ตัวเลขจากเสี่ยใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งงวดประจำวันที่ 16 ค่ะ 16 สิงหา ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหา 16 สิงหา 68 ค่ะ 68 เสี่ยใหญ่ค่ะ ค่ะ 16 สิงหา 68 ค่ะ 16 สิงหา 68 ของชุดงวดประจำวันที่ 16 สิงหา เสี่ยใหญ่เพิ่นให้มาเลขวิ่ง เลขวิ่งบน บน มา 0 มา 7 มาสองตัวค่ะ เพิ่นให้มา 0 กับ 7 เลขวิ่งบน เลขวิ่งบนมา 0 กับ 7 จับคู่ให้ จับคู่ให้ก็จะมีอยู่ 71 70 71 70 71 70 73 78 78 77 77 67 ค่ะ อันนี้ก็จะติด 7 ละค่ะ เลขของเพิ่น 71 70 73 78 77 67 เลขวิ่งบน เลขวิ่งล่าง เลขวิ่งล่างของเพิ่นมา 9 กับ 8 ค่ะ มา 9 กับ 8 วิ่งล่าง วิ่งล่าง 9 กับ 8 9 กับ 8 เพิ่นจับมา 93 95 95 80 81 ให้มาอย่างละสองคู่ค่ะ ชุดล่าง 93 95 80 81 นี่ชุดล่างค่ะ ชุดล่าง เลขสามตัวบน เลขสามตัวบน 093 093 471 471 678 678 ค่ะ 093 471 678 ชุดนี้ก็จะเป็นเลขของเสี่ยใหญ่ล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเน้นตัววงกลมของเพิ่นเนาะ เลขสองตัวสามตัว ชุดบนเพิ่นก็วิ่งมาที่ 0 กับ 7 ค่ะ 0 กับ 7 จับคู่ให้ 71 70 73 78 77 76 เลขสามตัวสองตัว ชุดสองตัวเพิ่นเน้นไปที่ 71 67 71 67 71 67 ชุดล่าง เลขล่างเพิ่นเน้นไปที่ 95 81 95 81 เลขสามตัวมีอยู่สามชุดค่ะ 093 471 678 เลขสามตัวบน เลขล่างเลขวิ่งเพิ่นมา 9 กับ 8 จับคู่มาให้สี่คู่ค่ะ 93 95 80 81 เน้นไปที่ 95 81 ค่ะ 95 81 เป็นเลขล่าง เลขบนเน้นไปที่ 71 67 ค่ะ 71 67 จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้เพิ่นให้มา เน้นมาให้อย่างละสองคู่ค่ะ บนล่าง งวดที่แล้วของเพิ่นให้มากะ เข้าตัวเน้นเพิ่นล่ะค่ะ แนวทางชุดบนของเพิ่นงวดที่แล้ว เพิ่นเน้นมาให้สองคู่ค่ะ อันนี้จะเป็นงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่น งวดที่แล้วของเสี่ยใหญ่ เพิ่นเน้นมาให้สองคู่บน เพิ่นให้มาสี่คู่ค่ะ งวดนี้เลขวิ่งเพิ่นมาสองตัว มีเลขจับคู่มาให้หกคู่ค่ะ ชุดบน เพิ่นเน้นให้สองคู่คือเก่าล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 จั่งใดกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แนวทางของเพิ่นก็เข้าต่อเนื่องมาสามสี่งวดล่ะค่ะ ติดต่อกันมา เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ค่ะ หากท่านใดบ่เห็นแนวทางของเพิ่นมาจั่งใด เกือบแตกสามตัวพุ้นล่ะค่ะ แนวทางของเสี่ยใหญ่ คลิปนี้เจ้ลำไยบ่มีหยังหลาย ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ